แค่ขณะหนึ่งขณะหนึ่งแค่นั้นเอง คล้ายๆกับตระหนักลงไปว่าจิตเขากำลังรู้อยู่นะ ตระหนักลงไปให้รู้ว่าตอนนี้จิตเขากำลังรู้อยู่ แค่นั้นแหละ แต่อย่าไปสำคัญว่ามีการตระหนักอยู่จริงๆนะ เข้าใจไหมเนี่ย <coughs> อย่าไปสำคัญว่ามีเราเป็นผู้ไปตระหนักเป็นผู้ไปรู้อยู่จริงๆไม่ได้นะ ไอ้ตรงนี้นี่ ขอ พูดเพิ่มเติมให้พวกเราฟังต่ออีกสักหน่อย พวกเรา จำไว้นะว่า พระพุทธเจ้าสอนพวกเราว่าขันธ์ห้าเป็นอนัตตา ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา หมายความว่ามันไม่มีเราเลย กายนี้ไม่ใช่เราจิตดวงนี้ก็ไม่ใช่เราไม่มีอะไรเป็นเรา เข้าใจตรงนี้ให้ได้ก่อนนะ ถ้าเข้าใจตรงนี้ได้แล้ว พวกเราจะเข้าใจ ธรรมะของพระพุทธศาสนา เข้าใจแก่นของพระพุทธศาสนา และพวกเราจะหมดสิ้นสงสัย ธรรมะทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยรวมลง ตรงที่อาจารย์กำลังสอนอยู่นี่แหละ ถ้าเข้าใจตรงนี้ได้ก็เข้าใจทั้งหมดเลย ของพระพุทธศาสนาทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์รวมลงมีแค่นี้แหละบอก จริงๆใช้เวลาฟังทำความเข้าใจไม่ถึง1 นาทีก็จบแล้วนะ สำหรับผู้มีปัญญา ทีนี้พูดต่อ จิตของพวกเรา ไม่ใช่ของเรานะ จิตเป็นเพียงภาษาพูดให้พวกเราได้เข้าใจด้วยภาษานี้ไม่งั้นอาจารย์ไม่รู้จะเอาภาษาอะไรมาพูดให้พวกเราเข้าใจนะ ให้เข้าใจว่าจิตเนี่ยมันไม่มีเราอยู่ในนั้น จิตเป็นธรรมชาติว่างๆใสๆ ไม่กินพื้นที่ไม่มีขนาด ไม่ใหญ่ไม่เล็กไม่มืดไม่สว่าง <coughs> เขามีอาการรู้อยู่ตลอดเวลา เป็นปัจจุบันอยู่ตลอดเวลา อย่าไปหาปัจจุบันนะมันเป็นปัจจุบันโดยที่ไม่มีภาษามาบอกว่าเป็นปัจจุบัน เขารู้อยู่ตลอดเวลารู้ถึงทุกสรรพสิ่งเลย ทุกสรรพสิ่งในที่นี้อาจารย์ขอเรียกมันว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นความคิดนึกอารมณ์ไม่ว่าสิ่งที่มากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ดี ทั้งหมดนี้เรียกมันเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งหมดเลยนะ ทุกครั้งที่